สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวจิราภาเมคา สอนในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อุปกรณ์สำคัญของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย มีตัวเครื่อง คีย์บอร์ด เมาส์ ลำโพง และจอภาพค่ะ มาดูการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นกันนะคะ การเปิดเครื่อง ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์จะมีปุ่มสำหรับเปิดเครื่อง บางรุ่นต้องเปิดที่ตัวเครื่อง และเปิดที่จอภาพด้วยค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นการใช้เมาส์ เมาส์ทำงานได้หลายลักษณะ การใช้เมาส์จะนำมือข้างที่ถนัดนะคะ ไปวางบนเมาส์ ถ้าใช้มือขวา ให้ใช้นิ้วชี้วางบนปุ่มซ้าย นิ้วกลางวางบนปุ่มขวา ในการกดปุ่มซ้ายของเมาส์1ครั้ง เรียกว่าการคลิก การคลิกนะคะ ใช้สำหรับเลือกสิ่งที่ต้องการ ส่วนการกดปุ่มซ้ายของเมาส์2ครั้งติดกัน ย้ำนะคะ 2ครั้งติดกัน จะเรียกว่า ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก จะใช้สำหรับเปิดโปรแกรมให้ทำงาน ภาพต่อมานะคะ เป็นการใช้คีย์บอร์ด ให้วางมือทั้งสองข้างบนคีย์บอร์ด โดยใช้นิ้วมืออยู่ในตำแหน่งต่างๆบนคีย์บอร์ด แล้วกดเลือกแป้นที่ต้องการ ภาพต่อมา ก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเอง เมื่อนักเรียนเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ จะเริ่มทำงาน นักเรียนจะสังเกตเห็นขั้นตอนการทำงานต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และใช้งานได้เมื่อคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานค่ะ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะต้องจัดส่วนต่างๆของร่างกายให้ถูกต้อง จะต้องนั่งหลังพิงเก้าอี้ให้สบาย และปรับให้หน้าจออยู่ระดับต่ำกว่าสายตาเล็กน้อย ความสว่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ควรที่จะปรับให้เหมาะสม ไม่ควรให้แสงจอภาพสว่างหรือว่ามืดจนเกินไป เป็นอย่างไรบ้างคะ พอที่จะเข้าใจการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นบ้างแล้วหรือยัง หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ สามารถทบทวนจากคลิปวิดีโอนี้ หรืออ่านเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนที่ครูแจกให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมในการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โดยเราจะต้องปลอดภัยไว้ก่อน ก่อนที่เราจะใช้งานคอมพิวเตอร์ทุกครั้ง ควรที่จะสำรวจสายเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และการต่อสายไฟฟ้าให้เรียบร้อย ขณะที่เสียบปลั๊กไฟ และขณะใช้งานคอมพิวเตอร์ มือของเรานะคะจะต้องแห้งสนิท เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด คำเตือน นักเรียนควรแจ้งผู้ปกครองก่อนเสียบปลั๊กไฟทุกครั้ง เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้คอมพิวเตอร์แบบประหยัดพลังงานไฟฟ้า มีแนวทางดังนี้ 1. ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และถอดปลั๊กออกทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน 2. เลือกใช้คอมพิวเตอร์ที่มีสัญลักษณ์ Energy Star ซึ่งบอกให้รู้ว่าคอมพิวเตอร์นี้ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า และประหยัดค่าไฟฟ้าได้ค่ะ 3. ติดตั้งคอมพิวเตอร์ในบริเวณที่มีการระบายความร้อนได้ดี แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ